ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามือนี้เด้อค่ะสิมา เข้ารูปชุดแสกกับตัดกระโปรง โดยเราจะตัดทางหัวนะคะ เราจะไม่ตัดชายค่ะ ชายโอเคแล้วก็สวยแล้วแต่ทีนี้เราจะมาตัดความยาวด้านบนนะคะ อันนี้คือ ดี ไอ วาย ของช่างซ่านะคะ มาค่ะ เข้าเข้ารูปกระโปรงแสกนะคะ ลักษณะอกทุกอย่างเข้าหมดนะคะ มาช่างซ่าจะพาทำนะคะ อันนี้คือ คือลักษณะเอาเข้าข้าง เข้าข้างค่ะ เข้าเข้าข้างลำตัวอันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ อันนี้เข้ารูปนะคะ เข้ารูปของชุดแสกนะคะ เอาเข้าเยอะเข้าน้อยก็ต้องดู ดูลูกค้าเขาต้องการกี่นิ้วนะคะ อันนี้ลูกค้าเนาเป็นทางให้แล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เอาแต่อันนี้คือปีกแขนนะคะ อันนี้ต้นแขนรักแร้ แล้วก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ที่เหลือตัดออกค่ะ อันนี้ตัดออกแล้วนะคะ อันนี้คือเอาข้างเอาเข้ารูปนะคะ อันนี้ใต้รักแร้นะคะ อันนี้จะเป็นแขน เนี่ยค่ะ รักแร้นะคะ อันนี้ลักษณะหลวมทั้งตัวนะคะ ความยาวได้แต่หลวมทั้งตัว เนี่ยค่ะ lifestyle by somsa นี่คือลักษณะเอาหุ่นเข้านะคะ เนี่ยค่ะ อัน อันนี้ได้ที่เนาออกค่ะ อันนี้ได้ที่เนานะคะ ลูกค้าเนามาให้ เราแกะออกเลยค่ะ เข้าเท่าไหร่ อกเท่าไหร่ โน้ตด้วยนะคะ อย่าให้หลวมเกินไปนะคะ อย่าให้คับเกินไป สไตล์ของผ้ายืดอ่ะ ให้เข้ารูปกำลังพอดีค่ะ นั่งสบายสบายอกไม่รัดจนเกินไปนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้คือได้ที่เนาไว้นะคะ ว่าลูกค้าจะเอาเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อันนี้ลูกค้าเนามาให้นะคะ เนี่ยค่ะ เอาได้ที่เนาออกค่ะ อันนี้ได้ลูกค้าเขาเนาไว้ให้ว่าอยู่ระดับนี้นะคะ แล้วฝั่งนี้ด้วยค่ะ เหมือนกันนะคะ ใต้รักแร้ เนี่ยค่ะ เอาข้างเข้า ที่เหลือตัดผ้าออกแล้วก็โค้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ ที่เหลือตัดโค้งออกแล้วก็ไปโค้งริมนะคะ อันนี้ลักษณะเข้าทั้งตัวนะคะ และทีนี้เราจะมา อันนี้ อันนี้เราจะมา ตัด อันนี้นะคะ กระโปรงตัวนี้ยาวไปค่ะ แล้วลูกค้า ลูกค้าต้องการให้ตัดค่ะ ตัดความยาวออกสี่นิ้ว แต่ช่างชาติจะมาตัดช่วงนี้ออกนะคะ แล้วเพื่อเอาหัวตัวเนี้ยมาต่อ มืด เนี่ยค่ะ คือจะตัดข้างบนแต่ว่ายางยืดยังอยู่นะคะ เพราะว่าชายล่างเขาสวยแล้วค่ะ เป็นระบาย มาค่ะ ช่างชาติจะพามาทำนะคะ วิธีต่อเอวโดยตัดผ้าให้สั้นลงอะค่ะ มา lifestyle by somsa อันนี้ตัดตัดหัวก่อนนะคะ ก็เหมือนตัดต่อนั่นแหละค่ะ อันนี้เราจะเอาออกประมาณ จากหัวอยู่ที่นิ้วครึ่ง หัวอยู่ที่นิ้ว เนี่ยค่ะ ตัดตัดจากไอ้นี้ให้เหลืออยู่ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม อันนี้สายสายยางยืดเดิมนะคะ ทีนี้เราจะมาเอาไอ้ไอ้ที่บล็อกนี้ออกค่ะ คือเราจะล่นล่นความสั้นของลูกค้าลง โดยโดยเราตัดข้างบนนะคะ เอาบล็อกออกนะคะ บล็อกบล็อกยืดยืดเนี้ยค่ะ นี่คือลดความสั้นด้านด้านยางยืดนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออก เสร็จแล้วเราก็มา เสร็จแล้วเราก็มา ดูก่อนนะคะว่าอันไหนหน้าอันไหนหลัง เราก็จะมาต่อขอบเลยนะคะ บึ๊บ อันนี้ต่อขอบแล้วนะคะ หลังจากเราตัดหัวตัดความสั้นทางหัวออกแล้วอะเนี่ยค่ะ ดึงยางยืดตรงเอวนะคะ ด้านล่างวางเฉยๆเราจะพาเอาเอวเข้าให้ลูกค้า โดยวิธีการตัดข้างบนนะคะ เนี่ยค่ะ ดึงดึงเอวข้างบนนะคะ ไม่ข้างล่างผ้าวางเฉยๆนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นำส่วนนี้ไปโพ้งริมนะคะ เนี่ยที่เราต่อเนี่ยมันก็จะได้หัวเหมือนเดิมแล้วค่ะ มาค่ะจะอธิบาย เมื่อกี้ลูกค้าต้องการสั้นนะคะ ต้องการกระโปรงสั้นแต่ว่าเสียดายชายอะค่ะ ชายเขาเป็นระบายสวยเห็นไหมคะมันมืด เนี่ยค่ะ เออระบายระบายสวยแล้ว แต่ทีนี้ลูกค้าต้องการให้มันขยับขึ้นสั้น สั้นลง และทีนี้ เราก็จะเราแล้วทีนี้ลูกค้าให้ตัดสั้น และตรงนี้เราเลื่อนมาตัดข้างบนนะคะ เนี่ย ตัดข้างบนแล้วก็เอาหัวมันมาทาบคืนค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็นำไปโพ้งริมค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นกระโปรงที่สั้นนะคะ เห็นไหม สั้นลงไปตั้งหกนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ คือ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้านะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ถ้ายางยืด สมมติว่าลูกค้าผอมก็ยางยืดในคลิปเปลี่ยนยางยืดก็มีแล้วนะคะ อันนี้คือลักษณะ ดี ไอ วาย ตัดหัว ตัด ตัดชาย ตัด ตัดเพิ่มความสั้นนะคะ อันกระโปรงลูกค้ายาวไป ก็คือ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้านะคะ โดยมาตัดข้างบนแล้วเอาหัวลงมาต่อนะคะ นี่แหละค่ะ ง่ายๆ อันนี้ก็จะเป็นในลักษณะ เว้าอะค่ะ คือใหญ่ไป สองตัวหุ่นเหมือนกันกับตัวนี้ค่ะ คือลักษณะ เอาลงมาตั้งแต่ เอาลงมาตั้งแต่รักแร้แล้วก็ลงมาแล้วก็ที่เหลือก็ตัดออกอะค่ะ แล้วก็ไปโพ้งริม อันนี้ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องวัดหุ่นลูกค้าให้เป๊ะนะคะ จาก จากสี่ห้าให้เหลือสามสิบสองอะค่ะ เนี่ยชุดเนี้ยทั้งสองตัวหุ่น ลดลงค่ะ เนี่ยแหละสวยค่ะ นี่นะคะ วิธีเอาเข้าชุดแสก จากสี่สิบ ลดลงให้เหลือสี่สิบสองอะค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ อันนี้คือเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ อ่า ดี ไอ วาย ตัด ตัดความยาวโดย ดี ไอ วาย แบบนี้ค่ะ ตัดด้านบนค่ะ เพื่อจะได้หุ่นยังยืดเหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่าต้องการความสั้นนะคะ อันนี้คือ ดี ไอ วาย ในสไตล์ของช่างซ่านะคะ ขอบคุณค่ะ see you next to see you next clip ค่ะ ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุก กำลังใจนะคะ see you next to see you next clip ค่ะ